ถนนกลายเป็นแม่น้ำในเมืองคาคาโม จังหวัดพาเลร์โม บนเกาะซิซิลีของอิตาลี น้ำท่วมฝนคร่าชีวิตอย่างน้อย สิบ คนในชั่วข้ามคืน มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ รายจากน้ำท่วมฉับพลันในภูมิภาคอิตาลี เจ้าหน้าที่ที่กล่าว ฝนตกหนักที่ตกลงมาในช่วงดึกทำให้แม่น้ำและลำธารไหลล้นและท่วมเมืองชายฝั่งรอบๆ เมืองหลวงของแคว้นอัลคาโม ปริมาณน้ำฝนประมาณ สี่ร้อย มิลลิเมตรถูกบันทึกไว้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งมีค่าเท่ากับครึ่งปี หน่วยกู้ภัยยังคงค้นหาอีกสี่คน รวมถึงเด็กที่ถูกแยกออกจากกันเมื่อคืนเมื่อแม่น้ำล้นตลิ่ง มันหมานมันเหมือนแผ่นดินไหว นายกรัฐมนตรีท้องถิ่นได้กล่าว ตามรายงานท้องถิ่นฉบับหนึ่ง แม่ที่พยายามจะหนีออกจากรถพร้อมลูกในอ้อมแขนของเธอถูกพรากออกจากกันหลังจากที่ถูกน้ำท่วมเมื่อแม่น้ำมิสะระเบิดตลิ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งไว้ในชั่วข้ามคืน แต่ลูกวัยหกขวบของเธอเป็นผู้หนึ่งในผู้สูญหายกับอีกหลายร้อยคน นอกจากมีผู้เสียชีวิต สิบ รายแล้ว หนังสือพิมพ์อิตาลีรายงานว่ามีผู้รักษาในโรงพยาบาลประมาณ ห้าสิบ ราย เนื่องจากภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ และอาการบาดเจ็บอื่นๆที่เกิดจากอุทกภัย นักผจญเพลิงมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนกำลังช่วยปฏิบัติการกู้ภัยอพยพผู้คนที่บังคับให้ปีนต้นไม้ขึ้นไปบนหลังคาเมื่อข้ามคืนหนีระดับน้ำที่สูงขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางคนใช้เรือและเฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ยังติดอยู่ จากได้รับความลำบากในน้ำท่วมขณะนี้